อันนี้ TOT กำลังมาเดินสาย fiber optic อินเทอร์เน็ตให้ใหม่ นายช่างใหญ่มาจาก น่านเนาะ
เอาหันออก
นายช่างใหญ่มาจากจังหวัดน่าน อ๋อ แล้วนายช่างเล็กล่ะครับนายช่างเล็กล่ะ
อยู่กรุงเทพครับ
อยู่กรุงเทพเนาะอันนี้ขอบคุณมากที่มาเดินให้เรา ดูที่น่ะจะยกของก็ยกไม่ได้นะ <laughs> นายช่างใหญ่กำลังมาบริการ ทำเดิน TOT ให้ ติดตั้งอินเทอร์เน็ตไว ไลอะไรเขาเรียกนะ
Wi-Fi
Wi-Fi ใหม่ Wi-Fi แบบ optic ใช่ไหม
ใช่ครับ
2 ปีแล้วไม่มาเนี่ยเพิ่งจะมาวันนี้ ได้ไหมค่อยๆโค้งไป เอาหลบ ถ้ามีช่องลงก็สบาย หาจังหวะ
ที่จริง มาหาหูนี่ มีหูบนหัวไอ้นี่ แต่มันจะบอกไปสักเทื่อ
มันไม่สวยมันไม่สวยมันต้องออกมุมโน้น นั่นแหละ
สุดแล้ว
ไม่สุดเพราะมัน
บอกหูเนาะ
งออยู่ มันงออยู่มันติดไอ้นั่น
ใส่ ติดต่อ
นั่นแหละ มันไปก็ไม่ตรงเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร ให้มันออกมุมนั้นได้ก็จบ ต้องเอาอะไรเรื่อยๆหน่อยไหมหัวมันนะมุมอะ บากๆป่ะ
มีอย่างเงียบๆมันหนอ แบตเตอรี่
ผมชิมนานนะผม
ครีมอ่ะ
แม่มีเศษเลื่อยใบเลื่อยแม่เศษใบเลื่อยเรามีไหม
ครีมเงียบๆมันก็ได้ครีมเงียบๆมันได้
อ๋อนั่นก็ได้เอา โอเค แงบๆหน่อย อ๋อ นี่นายช่างใหญ่กำลังติดตั้ง ให้ ระวังมันแตกหมดเด้อ
เยี่ยม
ถ้ามีใบเลื่อยถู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 เหลี่ยมมัน เอาขึ้นไปเลยไม่เป็นไร
ติดนี่ ติดเล็ก